สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ChanonPodcast ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่ โอ้โห ใหญ่มากจากสหรัฐอเมริกามาเจาะลึกกันค่ะ คือมันมีวันหนึ่งที่เหมือนทุกอย่างมันประดังเข้ามาพร้อมกันหมดเลย วันที่ 14 พฤศจิกายน 2025 วันเดียวเลยนะคะ เกิด 3 เรื่องใหญ่ ๆ คือ 1. รัฐบาลที่เพิ่ง shutdown ไปนานที่สุดในประวัติศาสตร์ กลับมาเปิดทำงาน 2. ตลาดหุ้นกลับดิ่งเหว สวนทางซะอย่างนั้น โดยเฉพาะหุ้นกลุ่ม tech ที่โดนเทขายหนักมาก แล้วก็ 3 ค่ะ พนักงาน Starbucks ทั่วประเทศลุกฮือนัดหยุดงานครั้งใหญ่
ใช่เลยครับ คือถ้ามองเผินๆนะสามเรื่องนี้มันดูเหมือนไม่เกี่ยวกันเลย การเมือง ตลาดหุ้น แล้วก็เรื่องของคนทำงานร้านกาแฟ แต่พอเราเอาข้อมูลมาดูดีๆนะครับ จะเห็นเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือจิ๊กซอว์สามชิ้นที่ต่อกันเป็นภาพใหญ่ภาพเดียวเลย
นั่นคือเป้าหมายของเราวันนี้ล่ะค่ะ เราจะมาสำรวจกันว่าจิ๊กซอว์3ชิ้นเนี้ยมันเชื่อมโยงกันยังไง แล้วมันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับภาพรวมของอเมริกาในตอนนี้ โอเคค่ะ เรามาเริ่มแกะจากชิ้นแรกกันก่อนเลย เรื่อง government shutdown เนี่ยแหละค่ะ คือคำว่า shutdown เนี่ยหลายคนอาจจะยังนึกภาพไม่ค่อยออก มันไม่ใช่ล็อกดาวน์แบบโควิดใช่ไหมคะ มันคืออะไรกันแน่
ไม่ใช่เลยครับ มันคือภาวะที่แบบว่า รัฐสภาเขาตกลงเรื่องงบประมาณกันไม่ได้อะครับ พองบไม่ผ่าน รัฐบาลกลางก็ไม่มีเงินไปจ่ายเงินเดือนข้าราชการ หน่วยงานต่างๆ ที่ไม่จำเป็นเร่งด่วน ก็เลยต้องปิดทำการชั่วคราว
อ๋อ
แล้วครั้งนี้นะครับมันหนักมาก เพราะมันยาวไปเกือบ 50 วัน นานที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐเลย
50 วัน
ครับ และผลกระทบนี่มันหนักจริง ๆ นะครับ คือมีข้อมูลว่า พนักงานรัฐบาลล้านกว่าคน 1.25 ล้านคน ไม่ได้เงินเดือนเลยเกือบ 2 เดือนเต็ม
โห ล้านกว่าคนเลยเหรอคะ นึกภาพตามแล้วน่ากลัวมาก ในประเทศที่ค่าครองชีพสูงขนาดนั้น จู่ๆรายได้หายไป 2 เดือนเนี่ย มันสะเทือนไปทั้งระบบเลยสิคะ
กระทบหนักเลยครับ อย่างเรื่องใกล้ตัวที่เราอาจจะไม่ทันนึกถึง เช่น การเดินทางทางอากาศนี้ปั่นป่วนไปหมดเลย เพราะพวกเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในสนามบิน หรือ TSA กับเจ้าหน้าที่ควบคุมการบินมาทำงานกันน้อยลง เที่ยวบินก็ดีเลย์กันเป็นแถว
จริงด้วยค่ะ
หรือใครที่รอวีซ่ารอเอกสารตรวจคนเข้าเมือง ก็คือค้างเติ่งไปหมดเลยครับ มันเหมือนทำให้กลไกพื้นฐานของประเทศเป็นอัมพาตไปชั่วขณะเลย
เดี๋ยวนะคะ แต่อันนี้มันแปลกมากเลยค่ะ คือพอมีข่าวดีว่ารัฐบาลจะกลับมาเปิดแล้ว ตลาดหุ้นกลับพังแทนที่จะดีใจ มันขัดกับความรู้สึกมากๆเลยนะคะทำไมนักลงทุนถึงแห่เทขายหุ้นกันในวันที่น่าจะเป็นข่าวดีแบบนี้ล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะนี่คือหัวใจของเรื่องเลย คือสิ่งที่นักลงทุนใน Wall Street เห็นเนี่ย มันไม่ใช่การแก้ปัญหาครับ แต่เป็นการซื้อเวลา
ซื้อเวลา
ใช่ครับ งบประมาณที่สภาอนุมัติให้ผ่านเนี่ย มันเป็นแค่งบประมาณแก้ขัดระยะสั้น หรือที่เรียกว่า continuing resolution มันเหมือนกับเครื่องยนต์รถเราพัง แล้วเราก็เอาเทปกาวมาพันๆไว้ก่อนเพื่อมันวิ่งต่อไปได้อีกหน่อย ถามว่าซ่อมเสร็จหรือยัง ก็ยัง ตลาดรู้ดีครับว่าอีกไม่กี่เดือน ปัญหานี้ก็จะกลับมาอีก เพราะต้นตอของเรื่องคือความขัดแย้งทางการเมืองมันยังอยู่ครบเลย
ก็คือความเสี่ยงที่จะเกิด shutdown รอบใหม่มันยังอยู่ครบถ้วน ตลาดเลยไม่เชื่อมั่น แต่มันมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะ ที่ทำให้ตลาดผวาหนักขนาดนั้น
มีครับ และเป็นปัจจัยที่สำคัญมากด้วย ลองนึกภาพตามนะครับว่าเกือบ 2 เดือนที่หน่วยงานรัฐปิดเนี่ย ข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญสุดๆ ที่นักลงทุนใช้ตัดสินใจมันไม่ถูกประกาศออกมาเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเงินเฟ้อ ยอดคนว่างงาน ยอดค้าปลีก
อืม
มันสร้างภาวะที่เรียกว่าจุดบอดทางข้อมูล หรือ data blind spot ขึ้นมา
จุดบอดทางข้อมูล
ครับ นักลงทุนก็เหมือนคนขับรถตอนกลางคืนแล้วไฟหน้ารถดับ ไม่รู้เลยว่าข้างหน้าเป็นทางตรง ทางโค้ง หรือเป็นเหว พอต้องขับไปในความมืดแบบนั้น สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดก็คือ ขายหุ้นทิ้งเพื่อถือเงินสดไว้ก่อนนั่นแหละครับ
พอรัฐบาลสร้างความไม่แน่นอนขนาดนี้ ตลาดก็ผันผวนหนักเลย ซึ่งก็นำเรามาสู่ประเด็นที่ 2 นะคะ ตลาดหุ้นที่แดงเถือกไปหมด แต่ที่น่าสนใจก็คือทำไมต้องเป็นหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีคะที่โดนถล่มหนักที่สุดเลย
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้สำคัญมากทำไมต้องเป็นกลุ่มเทค คือเหตุผลมันซ้อนกันอยู่หลายชั้นครับ ชั้นแรกก็คือเรื่องที่เราคุยกันไปเมื่อกี้เลย คือนักลงทุนตาบอด เพราะไม่มีข้อมูล พอไม่รู้ทิศทางลมก็ต้องลดความเสี่ยง โดยการขายตัวที่เคยให้กำไรสูงสุดออกไปก่อน ซึ่งก็คือหุ้นเทคนั่นเอง
ก็จริงนะคะ แล้วมันก็มีเสียงกระซิบใน Wall Street มาสักพักแล้วใช่ไหมคะว่า ราคาหุ้นกลุ่ม AI หรือ Cloud มันอาจจะแพงเกินจริงไปมากแล้ว
นั่นคือชั้นที่ 2 เลยครับ ถูกต้องเลย หุ้นกลุ่มนี้เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงมาตลอดช่วงปี 2023 ถึง 2025 เพราะกระแส AI มันบูมมาก แต่พอความไม่แน่นอนมันสูงขึ้น คนก็เริ่มกลับมาตั้งคำถามพื้นฐานว่า เดี๋ยวนะ ที่ราคามันขึ้นไป 2-300%ใน 2 ปีเนี่ยกำไรจริง ๆ มันโตทันหรือเปล่า
อืม ยีที่จะเปลี่ยนโลกจริง ๆ การที่ตลาดเทขายแบบนี้เป็นแค่ความตื่นตระหนกเกินเหตุหรือเปล่าคะ หรือว่านักลงทุนมองเห็นอะไรที่ลึกกว่านั้น
เป็นประเด็นที่ดีมากครับ คือไม่มีใครเถียงว่า AI ไม่ใช่ของจริง แต่นักลงทุนเริ่มมองลึกลงไปว่า โอเค เทคโนโลยีมันเปลี่ยนโลกจริง แต่บริษัทพวกนี้จะทำเงินจากมันได้จริงจังเมื่อไหร่และเท่าไหร่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือความคาดหวังมันวิ่งไปไกลกว่าความเป็นจริงมาก กำไรจริง ๆ มันยังตามไม่ทันมูลค่าหุ้นที่สูงลิบลิ่ว
ค่ะ
การเทขายครั้งนี้เลยไม่ใช่แค่ความตื่นตระหนก แต่มันคือการที่ตลาดเริ่มกลับสู่ความเป็นจริงมากขึ้น ซึ่งถ้ามองในแง่ดีนะ การปรับฐานแบบนี้อาจจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดฟองสบู่ลูกใหญ่แล้วแตกทีหลัง ซึ่งจะเจ็บหนักกว่านี้เยอะครับ
เข้าใจเลยค่ะ พอภาพรวมมันไม่แน่นอน คนก็เลยเทขายสินทรัพย์ที่ดูเสี่ยงแล้วก็แพงที่สุดก่อน ซึ่งก็คือหุ้นเทค ทีนี้ในขณะที่นักลงทุนใน Wall Street กำลังกังวลเรื่องพอร์ตของตัวเอง มันก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังเผชิญกับปัญหาที่หนักกว่านั้นเยอะมาก ซึ่งก็นำเรามาสู่จิ๊กซอว์ชิ้นที่ 3 การประท้วงของพนักงาน Starbucks
ใช่ครับ และนี่ไม่ใช่การประท้วงธรรมดานะครับ แต่มันคือการประกาศหยุดงานแบบไม่มีกำหนด หรือ Open-ended strike
หยุดงานแบบไม่มีกำหนด
ครับ พนักงานกว่าพันคนใน 40 กว่าเมืองทั่วประเทศ ความหมายคือเราจะหยุดจนกว่าจะได้ในสิ่งที่เราต้องการ มันแสดงถึงความเดือดร้อนที่ไปต่อไม่ไหวแล้วจริง ๆ
ดิฉันไปเจอข้อมูลหนึ่งมาน่าสนใจมากค่ะ มีบาริสต้าคนหนึ่งให้สัมภาษณ์ว่า เงินเดือนทั้งเดือนของเขายังไม่พอจ่ายค่าเช่าห้องสตูดิโอเล็กๆ ในเมืองที่เขาอยู่เลยด้วยซ้ำ มันสะท้อนภาพได้ชัดมากว่าปัญหามันหนักแค่ไหน ข้อเรียกร้องหลักๆ ของพวกเขามีอะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยมี 3 ข้อที่สะท้อนปัญหาใหญ่ของแรงงานอเมริกันทั้งระบบเลยครับ ข้อแรกคือค่าจ้างไม่พอใช้ อย่างที่ข้อมูลบอกเลยค่าครองชีพ โดยเฉพาะค่าเช่าบ้านในเมืองใหญ่มันพุ่งไปไกลมากจนค่าแรงตามไม่ทันแล้ว
อืม
ข้อ 2 คือ สภาพการทำงานที่หนักเกินไป เพราะร้านขาดคน พนักงานคนเดียวต้องทำทุกอย่าง เป็นทั้งบาริสต้าแคชเชียร์เก็บโต๊ะล้างแก้ว มันกระทบสุขภาพจิตรุนแรงมาก
ค่ะ
และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือ เขารู้สึกว่าบริษัทไม่จริงใจในการเจรจาสัญญากับสหภาพแรงงาน พยายามยื้อเวลาไปเรื่อยๆ
แล้วเรื่องนี้มันไปเกี่ยวกับภาวะชัตดาวน์กับตลาดหุ้นตกได้ยังไงคะ
มันเกี่ยวกันโดยตรงเลยครับ เพราะ Starbucks ไม่ใช่แค่ร้านกาแฟ แต่มันคือตัวแทนของแรงงานภาคบริการทั้งหมด
อ๋อ
ซึ่งเป็นคนกลุ่มใหญ่ที่สุดของประเทศ และเป็นกลุ่มที่เปราะบางที่สุดต่อความผันผวนทางเศรษฐกิจ คนกลุ่มนี้คือคนที่มีเงินเก็บน้อยที่สุด พอเกิดภาวะชัตดาวน์ที่ทำให้เศรษฐกิจชะงัก หรือตลาดหุ้นผันผวนจนบริษัทต้องรัดเข็มขัด คนกลุ่มนี้คือกลุ่มแรกที่โดนผลกระทบ
ค่ะ
การประท้วงครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องเงินเดือน แต่เป็นเสียงตะโกนของชนชั้นแรงงานที่กำลังบอกว่า ระบบที่เป็นอยู่มันทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
โห พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันชัดขึ้นมากเลยค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ เมื่อเรานำจิ๊กซอว์ทั้ง 3 ชิ้นมาต่อกัน ทั้งรัฐบาลที่ทำงานไม่ได้ ตลาดหุ้นที่กำลังเจ็บปวด และแรงงานที่กำลังลุกขึ้นสู้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสหรัฐอเมริกาในตอนนี้คะ
มันกำลังบอกว่าเราไม่ได้กำลังเห็นวิกฤต 3 เรื่องแยกกันนะครับ แต่เรากำลังเห็นการปริแตกของสัญญาประชาคมอเมริกันพร้อมกันใน 3 ด้านเลย
การปริแตกของสัญญาประชาคม
ครับ 1. คือสัญญาที่ว่ารัฐบาลจะสามารถบริหารประเทศได้อย่างมีเสถียรภาพ มันพังทลายลงด้วยความแตกแยกทางการเมือง 2. คือสัญญาที่ว่าตลาดทุนจะสะท้อนมูลค่าทางเศรษฐกิจที่แท้จริง มันก็ถูกตั้งคำถามอย่างรุนแรง และ 3 ซึ่งสำคัญที่สุด คือสัญญาที่ว่า ถ้าคุณทำงานหนัก คุณจะสามารถมีชีวิตที่ดีได้ มันกำลังพังลงสำหรับคนจำนวนมาก เพราะโครงสร้างค่าจ้างมันตามต้นทุนชีวิตไม่ทันแล้วครับ
ฟังดูน่ากลัวมากนะคะ เหมือนกับว่าเสาหลักของประเทศกำลังสั่นคลอนพร้อม ๆ กันเลย
สถานการณ์มันมีความคล้ายกับยุค 1970 นะครับ ที่อเมริกาเจอทั้งเงินเฟ้อสูง วิกฤตพลังงานและความวุ่นวายทางการเมือง แต่ครั้งนี้อาจจะซับซ้อนกว่าเพราะโลกมันเชื่อมถึงกันหมดแล้ว เวลาที่อเมริกาสะดุดมันจึงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งโลก สิ่งที่เรากำลังเห็นไม่ใช่การล้มสลายนะครับ แต่มันคือการเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านที่เจ็บปวด ที่ระบบเก่ามันแก้ปัญหาของโลกยุคใหม่ได้อีกต่อไป
เป็นการสรุปภาพที่ชัดเจนมากค่ะ เรียกได้ว่าเหตุการณ์ทั้ง 3 เรื่องที่เกิดขึ้นในวันเดียว ได้ฉายภาพของสหรัฐอเมริกาที่กำลังยืนอยู่บนทางแยกครั้งสำคัญ ที่เดิมพันสูงมากจริง ๆ
ใช่ครับ แล้วมันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดสำหรับเราทุกคน แหล่งข้อมูลชี้ว่า ในขณะที่เราเห็นรอยร้าวของระบบ มันอาจเป็นโอกาสให้ระบบใหม่ที่ดีกว่าเกิดขึ้นก็ได้ แต่คำถามคือ ท่ามกลางความวุ่นวายนี้ ระบบใหม่ที่ว่านั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร และต้องใช้อะไรบ้างในการสร้างมันขึ้นมา
เป็นคำถามที่ท้าทายและต้องติดตามกันต่อไปยาวๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่อยู่ด้วยกันจนจบนะคะ ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์ที่เจาะลึกแต่เข้าใจง่ายแบบนี้ ก็ฝากกดติดตามช่อง ChanonPodcast ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป โดยเฉพาะในช่วงที่โลกกำลังมีข่าวใหญ่เกิดขึ้นทุกวันแบบนี้ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันในตอนถัดไปค่ะ